หนึ่ง สอง สาม เต่า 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 เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมา มันทำหัวผุดผุดโผล่โผล่ มันทำหัวผุดผุดโผล่โผล่ เต่า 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 เต่ามันมีสี่ขา กระดองมันคือหลังคา กระดองมันคือหลังคา เดินไปเดินมาหัวผุดหัวโผล่ เดินไปเดินมาหัวผุดหัวโผล่
การรู้เท่าทันสื่อนะคะ ดูที่รายงานก่อน
สื่อในความหมายของตัวเอง
สื่อในชีวิตประจำวันของเราคืออะไรคะ โทรทัศน์เป็นสื่อไหมที่เราสามารถดูได้ เป็นใช่ไหม สื่อก็คือสิ่งที่เรารับรู้ได้ทั้งประสาทนะคะ คือมีหู มีตา มีจมูก มีปากด้วยนะคะ ก็คืออย่างเช่นโทรทัศน์ของเราก็เป็นสื่อชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็โทรศัพท์ของเราด้วยใช่ไหม เราเล่นโทรศัพท์ทุกวันเนี้ย อันนี้
ไหนใครมีเฟซบุ๊ก มีไหมเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊ก มีกันเยอะเลย นี่ก็เป็นสื่อเหมือนกัน กระดาษตัวนี้ก็คือสื่อเหมือนกันนะคะ ที่เราสามารถอ่านได้เขียนได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
เราก็ต้องตั้งคำถามในตัวเองเราก่อน หัวข้อที่ 3
การเข้าใจสื่อ คือการตีความสื่อหลังจากเปิดรับสื่อไปแล้ว เพื่อทำความเข้าใจในสิ่งที่สื่อนำเสนอ ซึ่งผู้รับสารแต่ละคนก็จะมีความเข้าใจสื่อได้ไม่เหมือนกัน
โอเค ก็คือเราต้องมาวิเคราะห์ใช่ไหม หลังจากเราได้สื่อมาแล้ว หลังจากเราได้รับ ได้เห็น ได้ยิน ได้ฟังมา เราก็ต้องมาวิเคราะห์ใช่ไหมครับ เพราะว่าแต่ละคนอาจจะมีความคิดไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ เหมือนที่ครูก็ยกตัวอย่างอีกเหมือนเดิม ไดโนเสาร์ บางคนก็อาจจะจริง บางคนก็เอ้ย อาจจะไม่จริงก็ได้ เพราะไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปแล้วแบบนี้ใช่ไหมครับ
โฆษณาว่ามันดีนะคะ เมื่อใช้แล้วก็จัดสาขาแล้วก็สดชื่น มีส่วนผสมของสดชื่นนะคะ
แสดงว่าตั้งใจฟังครูนะเนี่ย ตั้งใจฟังครูนะเนี่ย
นี่ก็คือเป็นสื่อที่นำเสนอวิธีการโฆษณานั่นเอง คุณครูอะไรคะคนนี้ เจสซี่ โอเคเจสซี่นะคะ very good นะคะ
เราต้องออก accent ภาษาอังกฤษกันด้วยแล้วแหละ เจสี่ยา
ต่อมานะคะ สื่อนี้ผู้ใดรับสื่อแล้วก็รับรู้ด้วยวิธีการใดแง่มุมใดใครรับสื่อคะ ประชาชนแล้วก็อันนี้คือ
ได้อะไรครับพี่ต๊อกอ่านให้เพื่อนฟังอันนี้คือโฆษณาอะไรครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มเราใช้ไหมที่ประจำวันเราใช้น้ำยาปรับผ้านุ่ม
พี่เวฟพี่เวฟ
ฮอน เราจะทำแบบไหน
นี่แหละ โอเคโอเคส่งตัวแทนมาหนึ่งคนมารับอุปกรณ์ prop ในการแต่งตัว
เราต้องมีอุปกรณ์แต่งตัวมาตัวแทนกลุ่ม พี่ขวัญบอกให้ใครกับ
เป็นพิธีกรขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ คุณครูนางฟ้าค่ะ
คือเจซี่ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาพบกับการแสดงสุดพิเศษของน้องๆนักเรียนของเราทั้งสองกลุ่มนะคะ วันนี้แต่ละคนแต่ละกลุ่มได้อะไรบ้างนะคะ เราจะมารับชมกัน
เริ่มจาก
เจสซี่คิดว่า
ต้องสูงพร้อมหรือยัง โอเค พร้อมแล้วสิ
ขอเสียงปรบมือให้กับกลุ่มตี เริ่มค่ะ โอ้โอ้
ส่งมาครูไป เป็นตะเนี่ย ส่งมาแล้วทำไม
ส่งมาแล้วทำไง
ส่งมาแล้วทำไมกินไหมนุ้ย
สร้างผลงานได้ค่อนข้างประทับใจแล้วก็สร้างเสียงหัวเราะให้กับเพื่อนๆกลุ่มหนึ่งแล้วก็กลุ่มตัวเองเป็นอย่างมากเลยนะครับ ต่อไปนะครับครูพี่ตองมาลุ้นกันว่ากลุ่มที่ไหนจะได้แสดงเราไม่รู้เนาะ ไม่รู้แน่นอน
ไม่รู้ไม่รู้
มีการจับสลากใหม่ไหม
มีค่ะ
มี
อัญเชิญจับสลาก
เดี๋ยวครูพี่ท็อปตีกลองให้วันนี้
แต่ละหลุมอ่ะคุณ
ขออนุญาตครับ
บุมเอาแม่เนื้อนุ่มบัววะ เออลุมบุมบุมเอาแม่เนื้อนุ่ม
ตาหวาน
ละมึงคิดถึงเธอมานาน โอ้แม่ตาหวาน
อยากกลับบ้านซะแล้ว
เออเออเอ
นานาชาติที่เกาหลีใต้
ว้าว
เกาหลีใต้นะคะ
อันนี้คือพูดถึง
รับรู้ในแง่มุมใดอ่ะเขาบอกว่าอะไรคะดีเลิศเลยใช่ไหม
ได้ 5 ดาว
ได้ 5 ดาวด้วยนะคะ ก็คือรับรู้ในแง่มุมของข้อดีของเปานั่นเองของน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ สื่อนี้หวังผลอะไรคะหวังผล
ขาย
การค้าขายใช่ไหมให้เราไปซื้อ ถ้าเขาบอกว่ามันดีซักสะอาดเราจะไปซื้อไหมคะ
ไป
ไปซื้อใช่ไหมอ่ะแล้วก็สื่อนี้นำเสนออะไรนำเสนอก็คือคุณสมบัติของน้ำยาปรับผ้านุ่มใช่ไหมคะ